พอเพิ่นฝันนั่นก็ฝันอยู่ฝันแต่ที่โรงพยาบาลนั่นล่ะ
จ้ะ
ฝันว่าผีผู้เฒ่าเอาเลขมาให้ มันมาเขียนใส่กระดาษให้ก็เลยไปเด้มือไปเอาน้ำมัน ผีอยู่ในหั่นล่ะผีอยู่หม้องนอนนั่นล่ะอยู่ห้องนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมผีโรงบาล
เอา อยู่ห้องวิเศษนั่นล่ะ
ค่ะ
ห้องนอนนั่นล่ะ ไปนอนสะดุ้งอยู่หั่นล่ะนอนสะดุ้งสามเที่ยอยู่หั่นลุกขึ้นนั่งสามเที่ย
อยู่โรงพยาบาลน่ะ
แม่น
บ่แม่
เออ ก็จะมีคนมาคุยโต๊ะนี่
อืม
นอน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ้า
บอกให้อีอั่น
ค่ะ
นิดหน่อยอยู่นี่เอิ้นเราไปเลี้ยงไปมาไปเข้าโรงพยาบาลแล้วไปบ่ไหว วิ่งลงโค้งลงโค้งวัดบ้านม่วงพอวิ่งลงโค้งลงโค้งลงโค้งเนาะ
อ้าวตอนมายามมื้อแลงน่ะ
ลงกับหม่องเนาะ
ตอนมายามมื้อแลงยังบ่อันนี้ปานใดแม่นบ่แม่เพราะว่าหลังอันเลขออกมาหาแม่
จักโมง
เราพากันเมีย
จักโมงที่อากาศ
นี่เราเป็นเมื่อวันที่เราเป็นเมื่อ
หนึ่ง
เราเป็นเมื่
วันที่หนึ่ง
มือจังหมู่เจ้าเมียแล้วเด้
อวันที่สองเลขออก
โอ้หลังเมียเลย
เมื่อวันม่วง
หลังหมู่เจ้าเมียแล้วเด้
จ้า
อืม
วันที่สองเลขออกวันที่สอง
อ๋อจ้ะ
หลังหมู่เจ้าขึ้น
แต่ว่าวันที่หนึ่งยามมื้อแลงมันเริ่มเป็นเวิ้งว้างเวิ้งว้างติแม่
แม่นมันเป็นวิว
อืม
เนาะ ศาลาวัดไปหยังคือพากูวิ่นเด้
ว่ามันถึงขวบแล้วซื้อดอกปีกายแล้วก็
เงยนุ่ยว่าซั่นว่ากับ
อืม
ป่วยตอนนี้ล่ะเดี๋ยว
จำ
ก็เลย
นี้
ได้ดีเนาะ
พาได้กินฮอดของ
ปีกายก็
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้กิน
ปีกายได้14
อืม
ลงกับหม้อง
มื้อเข้าโรงพยาบาล
ไปบ้านม่วงก็ได้บ่ได้กิน
ค่ะ
ปีกายก็ 14 มื้อเข้าโรงพยาบาล
พ่อใหญ่นี่ก็ฟ้าวขึ้นไปใส่รถไปร้านหมอจักรีก่อน ไปให้เลือดไปตรวจเลือดอยู่ร้านหมอจักรี
ตอนนี้เป็นจังไดแม่กายดีขึ้นบ่
ตอนนี้มันก็พื้นดีมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันนั่งมันหั้งนั่งบ่ได้
อืม วินแม่นบ่คะนาง
มันเว้าหลนมันนั่งน่ะมันนั่งหลน วิน
โอ้เอาบ่ต้องนั่งดอก
อืม ใครอยู่มีเตียงนอน
นอนเว้าก็ได้ดอก
เตียงนอนกับหอก็ซื้อมามื้อนี้แล้ว
อืมพอได้นอน เว้านอนนี่ยามคนมาหาเนาะแม่เนาะ
แม่น
วันนี้ก็แล่นไปแล่นหาเสื้อเนี่ยเปมาให้นอนเล่น
อืม
นอนพื้นแล้วก็สิจม อันนี้คือ
อืม
เอา FC เพิ่นส่งกำลังใจให้แม่กายหลายอยู่ขอให้หายไวๆนะคะ
แม่กายสู้ๆให้สวงให้เศร้าไวๆแต่ว่าก็ได้ยินข่าว
อืม จ้า
กับมามื้อนั้นก็ว่าแม่กายนอนอยู่ก็เลยบ่ได้เข้าไป
จ้าแม่น
บ่
มีแต่พ่อโสเว้าสู่ฟัง
นอน
จ้ะ บาดนี้ได้ยินแต่ว่าฝันว่าที่แม่กายฝันแล้วไป
พอเพิ่นฝันนั่นก็ฝันอยู่ฝันแต่ที่โรงพยาบาลนั่นล่ะ
จ้ะ
ฝันว่าผีผู้เฒ่าเอาเลขมาให้ มันมาเขียนใส่กระดาษให้ก็เลยไปเด้มือไปเอาน้ำมัน ผีอยู่ในหั้นล่ะผีอยู่หม้องนอนนั่นล่ะอยู่ห้องนั่นล่ะ
ค่ะ
ผีโรงบาล
อยู่ห้องพิเศษนั่นล่ะ
ค่ะ
ห้องนอนนั่นล่ะ ไปนอนสะดุ้งอยู่หั้นล่ะนอนสะดุ้งสามเที่ยอยู่หั้นลุกขึ้นนั่งสามเที่ย
อยู่โรงบาลน่ะ
แม่น
บ่แม่
เออ ก็จะมีคนมาคุ้ยโต๊ะนี่
อืม
นอนนี่คุ้ย จับสั่น
เป็นคือคนมาอั่น
มาปลุก
สูดเตียงบ่
จับสั่นโต๊ะ
อืม
ไปใหญ่หนึ่งเฒ่าๆเลยว่าลาซั่นเอา
อืม
ถือเอาซั่นเด้มาไปเอาเด้มากำเอาแนวซั่น กำเอาอิหยังล่ะพ่อซั่น กำเอาโลดแล้วมาเอามือมาซั่นมือเด้มือไปกำเอานำเลา ไปกำเอาเลขนำเลาเลาเขียนเลขมาให้ กระดาษน้อยๆส่ำนี้นะกระดาษ
อืมเขียนใส่กระดาษแผ่นน้อยๆให้
แล้วกำกระดาษมาให้
ปีน้อยๆปีน้อยๆท่อสองนิ้วนี่
เออกระดาษน้อยๆ ส่ำสองนิ้วนี่ล่ะเออกระดาษสั้นๆตัวใดล่ะพ่อซั่น
จ้ะ เพิ่นมาเขียนใส่ยัดใส่มือให้แม่นบ่
หนึ่งซั่นหนึ่งหยังล่ะพ่อ เอามึงก็เปิดเบิ่งเอาโลดเป็นหยังหนึ่งอั่น101 109มึงก็เปิดเบิ่งเอาโลดเป็นหยังวะ
อืม
เพิ่นว่าเปิดเบิ่งเอาโลดพ่อเขียนมาให้แล้ว เจ้าเป็นผู้ใดเจ้าเป็นไผเจ้ามาจากไส ก็เลยถาม เขาก็ว่าเรามาบ่ว่ามาจากไส พ่อก็อยู่นี่ล่ะอยู่แถวนี้ล่ะปะนะ
อืม
เราก็อยู่หั่นล่ะ อยู่หม้องห้องนั่นล่ะห้องข้อยสินอนนั่นล่ะ
ห้องรวมบ่แม่รึห้องพิเศษ
เอา อยู่ห้องพิเศษผู้เดียวนอนอยู่ผู้เดียวนะ
อื มนอนอยู่ผู้เดียว
แม่น
เราไปสั่น
นอนอยู่ผู้เดียว
เตียงติ
เฮ็ดห่มขาวนุ่งคือจั่งนุ่งเสื้อโรงบาลจั่งซี้
อืม
นุ่งเสื้อโรงบาลสีขาวๆผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้ชายหรือผู้หญิงจ้ะ
ผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้ชาย อันนี้เอาให้เอายากำเอาแล้วไปซื้อรถเด้อตัวนี้ล่ะพะนะ เลยกำมาเออเอาไปซื้อเด้อซั่น
ออกไปซื้อรถเด้อติ อืม
ก็เลยเขียนให้หมออยู่โรงบาล หมอก็เลยว่า เอ้า แม่นแม่กายบ่ล่ะพะนะ เอาหมวกปิดตาไว้ปิดหน้าไว้บ่ให้เพิ่นเห็นหน้าเนาะ บัดออกมาเอาหมวกเอาอันแนวปิดตาออก โอ้แม่กายตัวนั้นขอถ่ายรูปจักคำแหน่เด้อพะนะว่า หมอก็ได้ ก็เลยเขียนเลขให้เพิ่น คืนที่แรกเขาไปนอนน่ะ เอามาให้สามตัว44บัดนี้มันเขาไปขอเลขตำลาว
อืม
เขาเลยให้เขาไปตำลาวไปออกตำลาววัน44ไปออกตำลาว
ค่ะ
ให้เขาไปออกตำลาวเฉย นอนอยู่โรงบาล
อืม
เขาเจ้ามาขอเลยให้เขาเจ้าไป
คืนที่แรกไปนอนได้449
แม่น
เมื่อนั้นพันเล่าออก
แม่นเลาออก
เขาเจ้าเลยเอาไปเสี่ยงเล่าก่อน
เจ้าเราไปซื้อเขาเจ้าเลยได้
อืม
เสียงเลขลาว44ว่าซั่น
ก็เลยออก44เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
มื้อวันศุกร์
แม่น เลยออก44
จ้ะ อันนี้รัฐบาลไทยงวดวันที่16เมษายน68เนาะแม่กายเนาะ
แม่น แม่นซื้อรถหนึ่ง เพราะว่าเลขมาตัวเก่าเด้อ พ่อใหญ่แสงแล้วว่ามาตัวเก่าซื้อตัวเก่าไว้เด้อเฒ่าแล้วว่า
พ่อใหญ่แสงกับมาคือกันบ่
พ่อใหญ่แสงก็มาคือกันมาเฮียน
พ่อใหญ่แสงมาเฮียนบ่ได้ไปโรงพยาบาล
บ่แล้วบ่ได้ไปพุ่น
ค่ะ
อืมแม่กลับมาบ้านแล้ว
กลับมาบ้าน
เรามาหาอยู่เฮียน
แม่นมาหา
พ่อใหญ่แสงว่าจังใดบาดนี้แม่กาย
แล้วบอกให้ซื้อเลขตัวเก่า
บอกให้ซื้อตัวเก่า
แม่น
เก่าตัวใดเนาะบาดนี้
ตัวเก่าก็029อะเนาะตัวเก่า
โอ้ 029
อืมบัดนี้อันที่ว่าผู้เฒ่าปลุกอันเขย่าเตียงบอกน่ะเพิ่นบอกตัวใดแม่
อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนให้มาเป็นตัวเลขนะเพิ่นเขียนให้109เนาะ
เอา
109
อ่า
เออเพิ่นเขียนให้ 109
อันนี้กันแต้มเดียวของตัวนี้
อืมแต้มเดียว
แม่น แล้วเขียนให้ผู้เฒ่าอยู่ในหั้น
พี่บอกหน
อัน เพิ่นนั่น อยู่ในหั้นอยู่ในตึกหั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอแสงมาหานี่เพิ่นบอกให้อัน
เราบอกให้ซื้อตัวเก่าเด้อเฒ่าว่าซั่น
ตัวเก่าเด้อเตี้ย อืม
เก่าเด้อ
มาเมื่อคืนว่าตัวเก่าเด้อเฒ่า
ตัวเก่ากับ029บาทนี้ผีผู้เฒ่าโรงพยาบาลนี่ให้เขียน
แม่น แม่น
ใส่กระดาษใส่
เออ
ปีน้อยๆยัดใส่มือให้นั่นคือ109
แม่น แม่น
อืม
เพิ่นเขียนใส่ให้ผีผู้เฒ่า เฒ่าๆนั่นล่ะ
ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้อง
มานั่งอยู่ใต้ดินนั่งอยู่ใต้ดินนั่นน่ะ นอนอยู่จั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
เขาก็นั่งอยู่หั่นนั่งอยู่ใต้ศาล นั่งอยู่ขึ้นสะดุ้งขึ้น ผู้ใดมาสั่นอิหยังอยู่นี้นั่นน่ะ
จนสะดุ้งพุ่นละติ
นอนจนสะดุ้งลุกขึ้นนั่งเนาะ
อืม
พ่อใหญ่นี่บ่อยู่เด้อ พ่อใหญ่เลามาบ้าน
อืมตอนนั้นแม่อยู่ผู้เดียวบ่
เลามา แม่นพ่อใหญ่เนียงเลามาบ้าน
อืม
เลามาเบิ่งของเลา
จ้า
นอนท่าเลาอยู่หั้นผู้เดียว คือมันสิทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มสิเลาจั่งเข้าไปนะ นั่งเข้ามาเอ้า นอนอยู่ลุกขึ้นสะดุ้งเหลียวหา
อืม
เหลียวหาพ่อใหญ่ผู้ใดมานั่งอยู่นี่บ่มีคนเลย เอาเลยถามหมอ เอาเลยถามอีนางพยาบาล ลาซั่นดอกห้องนี้มีคนมาตายไกลอยู่บ่ล่ะ มีอยู่แม่ว่าซั่นโอ้ห่ามึงเอ้ยซั่นดอก
อืม
ผีหลอกหลอกกูแล้ว
เพิ่นก็ตอบตรงเนาะ
อ่า
มีจิตสัมผัสเนาะ
ผีหลอกหลอกกูแล้วบัดนี้ว่าซั่น
เออ แม่กายเราซื้อวิญญาณได้
บอกกับอีนางพยาบาล
แล้วมีจิตสัมผัส
เอาแม่เห็นอีหลีบ่เห็นอีหลีนั่งโคจออยู่ว่าซั่น
จ้ะ
เพิ่นเอาไป อันนี้พอ3มื้อยังมันแม่เข้ามาว่าซั่น โอ้หาคืนมื้อ
ผู้ตายนั่นน่ะ
แม่น
เอ้าเพิ่นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็
ตามมา
เพิ่นมาให้โชคเนาะ
มาดีอือ
เออเรามา
เพิ่นมาให้โชคเฮาอยู่ตอนน่ะ
เราก็บ่ได้มาเฮ็ดว่าให้ย้านดอก
จ้า
ผู้เฒ่า
ค่ะ
เราก็มาเขียนเลขนั่นล่ะบัดนี้ เอาไปซื้อในเวลาพะนะ
อืม
อืม
ผู้ชายนั่นบ่
แม่นเอาไปซื้อไปซื้ออยู่ดอกพ่อซั้นเนาะ เอามาก็เลยไปกำเอานำเลา
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
ผีผู้ชาย
จ้ะ
ว่าพ่อใหญ่นี่ไปหา
เอาไปซื้อเด้อล่ะติ
ลุกขึ้น สะดุ้งขึ้นมาบ่มีคน เอ้า เลยถามพยาบาลเขามา อีหล่าก็มีคนอยู่นอนอยู่นี่อยู่บ่คือก่อนแม่สิมานั่น มีอยู่แม่คนตายอยู่นี่ผู้เฒ่าว่าซั่นโอ้หามึงซั่น ที่หลอกๆกูตัวนี้
เพิ่น เพิ่นก็ตอบตรงๆเลยนะแม่เนาะ
โอ้โรงพยาบาลมันก็ตายอยู่แล้วแล้ว
เออ แม่นโรงบาลมันอันอยู่แล้วล่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติติ
นอนเตียงที่เท่าใดกว่า
แม่น เขาสิให้ย้ายไปอยู่เตียง28
อ้อ
แต่ว่าทางในบ่มีเบอร์เตียงดอกห้องพิเศษบ่มีเบอร์เตียง
จ้า
มีแต่พ่อใหญ่นั่นมาเขียนให้ล่ะติ
มีแต่พ่อใหญ่นี่มาเขียนให้นั่นล่ะ
อืม
เขียนตัวใดก็แม่
เขียน 10 109นั่นล่ะ เราเขียนให้ผู้เฒ่า แล้วเอาไปซื้อเด้อล่ะพะนะ
ตัวเก้าหัน 029
ก็เลยบอกพ่อใหญ่เมียง เลยบอกเราเอาไปซื้อ
โอ้เราก็บอกบ่ไกลนี่ค่ะเนาะ
ผีผัวเก่านั่นบอกให้ซื้อตัวเก่า
พ่อใหญ่เราบอกให้ซื้อตัวเก่าไว้ เราว่า
ตัวเก้า029
ตัวเก่าเด้อเฒ่าว่าซั่น
พระพุทธเฒ่าอั่น อยู่โรงพยาบาล
แม่น
มาเข้าฝันมาบอก
มีผู้เฒ่า
109
เว้าอยู่เด้อมื้อเช้านี้ ผู้นั้นอปมาถาม